สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่องกินตาม channel กินมาเที่ยวกับคุณแม่นะคะ
วันนี้เราจะกินอะไรคะลูก อะไรเอ่ย
เผา
ปลาเผานี่ตัวโตๆโอ
ดูนะ ตัวอย่างโอ้โห
้ โตมากๆนะคะ
อ่ะ
แล้วหนูกินอะไรลูก
เข่ง
กินปลากับแม่ นี่เริ่มจาก เอาหนังออก แล้วผักแล้วลูกผักเรา
หนูอยากกินหนังอ่ะหนูอยากกินหนัง
มันมีเกลือลูกอันนี้นะ
ขอกินหนัง
มันมีเกลือ แล้วก็มีผักเนี่ยค่ะ ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย แล้วก็มีผักคอส butterhead ที่เราปลูกเองนะคะ cos กับ butterhead นี่ มากินกันเลยค่ะ มา
กินเลย
อ่ะ มันไหมมีไส้กรอก
เรามากิน จะกินปลา
โอเค เอาจานมาค่ะ เอาจานมาเร็ว
จานมา
ป๊าป๊าเอาจานให้หน่อย มีจานไหมคะ เนี่ยค่ะ จานอยู่ตรงนี้ได้ เอาจานมาให้หน่อย
ฉันใจละลายละลายละลายกินแล้วฉันใจ
ขอบคุณค่ะ โอเค นี่ค่ะ
ร้อนอ่ะ
เอาไว้ให้เย็นก่อน นี่ผักคอสนะคะของเรา
สองแม่หนูกินไม่ได้
แล้วช้อนแม่ล่ะ ป๊าป๊าเอาช้อนให้ลูกอันใหม่
แม่ชอบเรื่องของหนู
นี่นะคะ ราดน้ำจิ้ม ว้าว มีน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ อ่ำไปเลย
ไม่เอาอะไรกัน
อร่อยมาก กินผักไหมคะ กินไหม
เอาเหมือนโอกได้ไหมอ่ะมันนั่งไม่ได้
ได้ อร่อยไหมคะ เอาน้ำจิ้มด้วยไหม
ได้ เอา
ตักเลยค่ะน้ำจิ้ม
หนูขอที่นั่งหนูเอานั่งหนูไม่ได้ ใจที่นั่ง ใจละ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  พริกไหนอ่ะ
อืม
ไหนอ่ะไม่หรอ
อืม
อีกนิดหน่อยได้ไหมเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดเท่านี้
อยากกินแล้ว
อันนี้เป็นดอกผักชี เขาเรียกผักชีอะไรคะผักชีฝรั่ง หอมมากเลยนะคะ อันนี้ใส่พวกต้มปลา ก็อร่อย อันนี้จะมาห่อเมี่ยง ผักชีจริงๆ
อร่อย
ต้องมีขนมจีนด้วยนะคะแต่ว่า วันนี้เราลดแป้ง <laughs> เราลดแป้งนะคะ
แป้งที่ไหนใช้หมูอ้วนอย่างเงี้ยกินแป้งได้จ้ะ
ไม่แม่งดแป้งนะ จะกินปลากับผักนะจ๊ะ
อ๋อหนูอยากไม้ แขนนะ มีแต่แขนมาบังหน้าหนูเนี่ยหนูจะได้ถ่ายไหมในวันนี้เนี่ย
เอา
ไม่ได้ถ่าย
อ่ะก็ถ่ายสิคะ บ่นนะคะมีบ่น อ่ำ แม่จะเข้าปากได้ไหมคะคำเนี้ย หยดติ้ง
แม่จะหนูขอช้อนแม่หน่อย
อือหือ
แม่หนูขอช้อนแม่หน่อย แม่หนูขอช้อนแม่หน่อยได้ไหม ช้อนแม่มันสวยตักขึ้นมา นี่
อร่อยไหมคะ ลองกินกับผักดูค่ะ เนี่ย
เอาคำ
อืม
อุ้ย ตกใจหมดเลย นี่ ปลาเผา นี่ เอาสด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 
ผักสด
มันอะ มันจะร่วง ไม่กล้ากินนะแม่ จะแบบไม่กล้ากินเลยแบบอร่อยมากไม่อยากกล้ากินเลย
อืม
แบบอร่อยจนอยากเก็บไว้เลย คำเนี้ย
<laughs> เรากินปลาเข้าไปก่อนแล้วกินผักตาม
หนูต้องลอง แม่หนูไม่กล้าจริงๆว้าว
อร่อยมาก mini cos กับ butterhead นะคะ กินกับเมี่ยง
แม่ไม่กินอันเนี้ยบ้าง อันนั้นมันเผ็ดไหมหนูกัน หนูก็ไม่เหมือนกันหนูสองอันเนี้ย
ไม่เหมือนอันนี้เผ็ดกว่า
งั้นหนูไม่กินเลย แต่อันก็ไม่ค่อยอร่อยนะแม่
อืม
ต้องลองชิมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันอร่อย
อือฮึ
ฉันกินไม่ได้ เดี๋ยวหนูตักให้แม่
อืมไม่เป็นไรค่ะ
อร่อยแน่ใช่ไหมคะ กินกล้วยดีกว่า กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยไม่กินแม่กล้วยหอม
อืม
เย่
อร่อย แซ่บเวอร์ butterhead butterhead ก็กรอบมากนะคะ
มัน ไม่อยากใส่พริกอะ มันไม่อร่อย
butterhead กรอบๆจ้า
หนูอยากกินอะ อยากกินพริกนั้นอะ
อืม
อยากกินพริกเนี้ย
เนี่ย
กับความเผ็ด
ผักกรอบมากนะคะ สดกรอบ จากสวน
นัว
นัว นัวคืออะไรคะสอนไปเมื่อวาน
อร่อย
อร่อยกลม
เกิน
กลม <laughs> อร่อยกลมกล่อมค่ะ
โดนมือโดนมือ โดนมือ
อืมอร่อย
เพสโซ่
อืม โอเค
ก็อยากกิน
ชีฝรั่ง อื
อะไร
ม
อยากกินของป๊า
เขาตำแตงมาสดหน่อยป่ะ
แต่มาสดไม่สดให้ดูได้ไหม
ตำแตงมา
ป๊าป๊าขอตำแตงสดหน่อย
เนี่ย มีตำแตงด้วยนะคะ
ตรันตะแรงตรำตะแรงแม่ลอง อยากกินนะแม่ทำแล้ว
อืม
อร่อย อร่อยแน่นอนใช่ไหมแม่ อยากกินอ่ะ
อร่อยกินไหม เอาไว้ตรงนี้
เลยอ่ะ
กินเลย กินได้ทุกอย่าง
เสียงคนเดินมาแกละใครมา แม่หนูยกไม่ได้
โห เสียงดังมาแต่ไกล
พี่หันมากับพี่ฟิโอไปข้างนอกไปเล่น
ระบบแรงดัน ระบบแรงดันสูงมาก ก้าง อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ชีไทย ชีฝรั่ง ตำแตง
เด็ก
ปิดไว้ปิดไว้
ใจละละละ ด้วยเหรอ อร่อยไหม
แซ่บมาก
จะเป็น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  อะไร มือบางอย่าง เอ้ย
เอามาวางข้างล่าง
จะพังคอ
มาวางข้างล่าง
ตรงท้องนะคะ มัน
มันนะแม่
อือฮึ
มันจะมัน
มัน เนี่ย ราดน้ำจิ้มไปเน้นเป็นน้ำจิ้ม เปรี้ยว
นิ้วหนูจับ
ตำก็ตำแตง
นี่ทำไมไม่เอาเนี้ยมาจิ้มเนี้ย
เผ็ดๆ ไม่เอา
แต่มันจะหม่ำจะ
อร่อย
หม่ำ
คำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายเอาคำโตๆเลย คำสุดท้ายเอาคำแบบตาเหลือก ตาเหลือก
อยากกินพร้อมกัน
ลงท้อง
อยากกินพร้อมกันแม่ อยากกินพร้อมกัน
เปรี้ยว
หนึ่งสองเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
อันนี้ก็คำสุดท้าย ตำแตง ตำแตงคือแบบ นัวมาก
ต้องกินพริก
ที่หนึ่ง
อะไร
ค่ะวันนี้นะคะก็
ขอตัวลา
มารีวิวผักนะคะ มารีวิวการกินผักเนาะที่เราปลูกเองนะ กินได้เยอะนะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะในความปลอดภัยเนาะสะอาดปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองดูแลเองทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ